นะสวัสดีครับ ท่านผู้ชมแฟนเพจของเพชรหนองกี่ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้ที่ โรงเรียนหนองกี่พิทยาคมของเรานั้นมี การจัดกิจกรรม Open House นะเปิดบ้านทางวิชาการนะที่ หนองกี่พิทยาคมประจำปี 2567 ครับ ซึ่งขณะนี้ นะบรรยากาศทางด้านหน้านี้ก็กำลัง เตรียมพิธีเปิดนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแต่กี้นี้ นะโดย ท่านรอง ผู้อำนวยการสามัญ สำนักงานการมัธยมศึกษา ในเขตจังหวัดบุรีรัมย์มาเปิดนะครับ นะซึ่ง วันนี้ก็ได้หลายโรงเรียนนะครับได้หลายโรงเรียนนะนี่ก็จะได้มาทำการนำเด็กนะครับนำเด็กมาดูนะมาดูกิจกรรมต่างๆ ที่โรงเรียนจัด นะซึ่ง หลายๆกิจกรรมครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านกลุ่มสาระต่างๆนะครับ กลุ่มสาระต่างๆ ภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์ ศิลปะ และก็ท้ายสุดก็มาลงที่ นะพละศึกษาครับทางด้านพละศึกษานะกลุ่มทางด้านพละศึกษา และวันนี้ นะกลุ่มพละศึกษาของเราก็มีความยินดีในการจัดกิจกรรมนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับไม่ว่าจะเป็น จัดนิทรรศการนะจัดการแข่งขันฟุตซอลแล้วก็เย็นๆนั้นก็จะมีการจัดการแข่งขันฟุตบอลด้วย นะซึ่ง ในช่วงภาคบ่ายนั้น นะสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือการจัดการแข่งขันมวยไทยนะครับ นะซึ่งขณะนี้เวทีของเราจัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับเวทีของเราจัดเตรียมเรียบร้อยแล้ว นี่คือ ภาพบรรยากาศต่างๆนะภาพบรรยากาศต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในโรงเรียนหนองกี่พิทยาคมในวันนี้ครับ ผู้ที่ชมอยู่ทางบ้านก็ขอเชิญชม เชิญ ชวนนะครับมาชมงาน Open House 2024 วันนี้นะครับ มีกิจกรรมทั้งวันนะครับครับ วันนี้ก็ขอรายงานแค่นี้ก่อนครับ ครับสวัสดีครับ